ครับ เสร็จเอาสาย พัฒนา ทางข้างวัด ปัดกวาดให้สวยงาม ถอนหญ้าที่ขึ้นข้างกำแพง ทาง น้ำ ร่อง น้ำไหล ให้ได้สว่างไสวสวยงามครับ มุมนี้ ก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานแล้วครับ สวยงามแล้วครับ ครับนี่ต้นหูกวางปลูกไว้ ให้เป็นร่มเป็นเงา ต่อไป อาจจะได้เอาม้าหินอ่อนมาตั้ง ให้ผู้สูงอายุสูงวัยไปวัดกลับมาได้นั่งพักร่มเงานะครับ เป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านะครับ สว่างไสวสวยงามแล้วครับ สวยแล้วครับ